นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ไดเออร์มีหน้าที่กรองสิ่งสกปรก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ดูดซับความชื้น ในขณะที่น้ำยาแอร์มีการเปลี่ยนสถานะ ดังนั้นเมื่อคุณต้องการถอดท่อแอร์เพื่อบริการหรือถอดตู้ออกมาล้าง อากาศภายนอกจะวิ่งเข้าไปในระบบแอร์จนสารดูดความชื้นเกิดการอิ่มตัว ดังนั้นในกรณีที่ใช้ไดเออร์ตัวเดิม ไดเออร์ดังกล่าวจะทำหน้าที่อย่างเดียวคือ กรองสิ่งสกปรกเท่านั้น ส่วนความชื้นไม่สามารถดูดซับได้ เนื่องจากมันอิ่มตัวแล้ว Receiver Filter Dryer ไดเออร์ที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศนั้นจะมีชื่อเรียกว่า Air Dryer หรือ Receiver Dryer โดยความหมายก็คือตัวดูดซับความร้อน Receiver Filter Dryer นั้นทำหน้าที่ในการเก็บสารทำความเย็นจากระบบ หรือน้ำยาแอร์ได้ช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากถูกเปลี่ยนเป็นของเหลวแล้ว คอนเดนเซอร์จะส่งผ่านไปยังระบบ ซึ่ง Receiver Dryer นี้มีหน้าที่ในการกรองสิ่งสกปรกรวมไปถึงความชื้น เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้าสู่ระบบปรับอากาศ เพราะหากความชื้นและฝุ่นเข้าไปแล้ว จะเกิดความเสียหายแก่ระบบโดยรวมได้ Receiver Dryer จริงๆนั้นไม่สามารถตรวจจับการไหลของสารทำความเย็นในระบบได้ เนื่องจากน้ำยาแอร์เดินในระบบจะเกิดความเย็น แล้วหากบวกความชื้นจะกลายเป็นน้ำแข็ง ในช่องตู้ของคอยล์เย็นมีผลทำให้ต่อไปนั้นการส่งผ่านน้ำยาแอร์ทำได้ไม่สะดวก จึงจำเป็นต้องมี Receiver Dryer หรือตัวดูดความชื้นมา Receiver Dryer มีส่วนประกอบและหน้าที่ต่างๆดังนี้ คือ หนึ่ง ตัวเรือนทำจากโลหะรูปทรงกระบอก โดยที่ด้านข้างจะมีสติกเกอร์ติดเพื่อบ่งบอกทิศทางการไหลของสารทำความเย็น สอง ท่อทางเข้าจะต่อมาจากคอนเดนเซอร์ ซึ่งบริเวณด้านบนจะมีอักษร ไอ เอ็น เพื่อบ่งบอกว่าเป็นท่อทางเข้า สาม แผ่นกรอง จะกรองสิ่งสกปรกที่ติดมากับสารทำความเย็น เช่น เศษชิ้นส่วนที่สึกหรอของคอมเพรสเซอร์ สี่ สารดูดความชื้น จะบรรจุอยู่ในถุงอีกชั้นหนึ่ง โดยอยู่ในสถานะของแข็งทั่วๆไป ทำมาจากซิลิก้าเจล หรือโมบิเจล ทำหน้าที่ดูดความชื้นที่ติดมากับสารทำความเย็น ห้า ตะแกรงกรอง ทำจากลวดเส้นเล็กๆ สานกันเป็นตะแกรง ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกคล้ายกับแผ่นกรอง โดยครอบท่อส่งสารทำความเย็นไว้ หก ท่อส่งสารทำความเย็น หรือบางครั้งเรียกว่าท่อรีซีเวอร์ ทำหน้าที่ส่งสารทำความเย็นภายในตัวเรือนออกไปยังท่อทางออก โดยที่ปลายจะอยู่ด้านล่างของตัวเรือน เจ็ด กระจกมองสารทำความเย็น ทำมาจากกระจกอยู่บริเวณด้านบนของตัวเรือน เชื่อมกับท่อส่งสารทำความเย็น ซึ่งเป็นจุดเดียวในระบบปรับอากาศรถยนต์ที่จะมองเห็นสารทำความเย็นในระบบเวลาที่ระบบทำงาน แปด ปลั๊กหลอมละลาย บางครั้งเรียกว่าโบลละลาย ตัวโบลจะมีรูทะลุจากปลายถึงหัว โดยภายในจะมีตะกั่วพิเศษปิดรูไว้อยู่ ซึ่งปลั๊กหลอมละลายจะทำหน้าที่ปล่อยสารทำความเย็นออกจากระบบ ในกรณีที่ความดันและอุณหภูมิด้านสูงมากเกินไป เก้า ท่อทางออกจะไปออกทาง Expansion Valve และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ